สวัสดีค่ะ รินดาประกอบบุญค่ะมื้อนี้รินดาอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อธิราช นักขันตีนครพนม จากมหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ อันท่านดร.ค่ะมื้อนี้นะรินดาเฮ็ดเกี่ยวกับงานวิจัย เกี่ยวกับรูปแบบความสำเร็จศิลปะการแสดงพื้นบ้านจังหวัดนครพนม
ครับ
โฟกัสไปที่หมอลำกลอนเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านดร.นี่
อืม
บอกความเป็นไปเป็นมาในมุมมองของท่านดร.ว่าหมอลำกลอนบ้านเฮานี่มันควรสิเป็นจั่งใดเฮาควรสิใช้เทคนิคหยังเพื่อที่จะให้หมอลำกลอนของเฮานี่สามารถร่วมสมัยและก็ในรูปแบบที่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่า ถ้านักวิชาการดูควรจะเป็นแบบนี้ถ้ากลุ่มวัยรุ่นดูควรจะเป็นแบบนี้แล้วถ้าเราอยากสอดแทรกความองค์ความรู้เกี่ยวกับการเมืองแน่แล้วก็ การวิถีการใช้ชีวิตนะคะคล้ายๆกับว่าเฮาสิพัฒนาสังคมไปในรูปแบบในมิติของหมอลำนี่เขาควรสิเป็นจั่งใดนะคะ
ครับ
เบื้องต้นก็อยากให้ท่าน
คือ
เล่าความเป็นไปเป็นมาของหมอลำ
ครับ
ในพื้นที่บ้านเฮาก่อน
ในสมัยเด็กๆนี่เท่าที่มีประสบการณ์ในการรับฟังหมอลำรวมทั้งได้อ่านงานหลายชิ้นนี่ก็เห็นว่าหมอลำนี่มีอิทธิพลต่อสังคมมาทุกยุคสมัยโดยเฉพาะในยุคสมัยแรกๆนี่
ค่ะ
เราเห็นหมอลำที่ เขาเรียกเป็นผู้นำทางสังคมนะครับในงานชิ้นเรื่องของกบฏที่บุญอย่างนี้เห็นว่าใช้หมอลำนะครับในการรวมผู้คนนะครับ แล้วก็ อีกหลายๆอย่างในบทกลอนของหมอลำนี่มันทำให้เรารู้สึกว่าทะลุกับกรอบที่เป็นวิถีปฏิบัติอย่างเช่นกรอบทางศาสนา เวลาเราพูดถึงศาสนาครับสิรู้สึกว่า มันแข็งมันทื่อนะครับแต่ว่าในหมอลำมันอาจจะเวลาเรามาฟังหมอลำเนี่ยมันเป็นการผ่อนคลายกับมิตินั้นหรือว่าในระบบการปกครองชนชั้นเนี่ยแบบระบบกษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าระบบในชีวิตจริงนี่เราจะรู้สึกว่าเขาอยู่ภายใต้การปกครองนู่นนี่นั่นเนาะ หมอลำเรื่องเซียงเมี่ยงสิเนาะเวลาเขาได้รับเรื่องเซียงเราจะรู้สึกผ่อนคลายได้กล้าที่จะทะลุกรอบอะไรบางอย่างผมคิดว่าในสมัยนั้นหมอลำจึงเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายกับ
ค่ะ
การทำงานการใช้ชีวิตแล้วก็อะไรหลายๆอย่างอันนี้แค่ยกตัวอย่างบางส่วนอันนี้ก็เป็นหมอลำในยุคสมัยนั้นพอมาในสมัยโตขึ้นเนาะอันนี้พูดถึงเฉพาะหมอลำกลอนนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมคิดว่ากลุ่มเป้าหมายที่ชอบหมอลำกลอนยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจแล้วก็
ค่ะ
เขาเอื้นมาอย่างเนาะ ชี้เฉพาะนะเป็นกลุ่มที่เฉพาะแม้ว่าโลกมันจะเปลี่ยนแต่ผมว่าหมอลำกลอนเป็นหมอลำอนุรักษ์นะครับเป็นหมอลำสืบสานกลุ่มเป้าหมายก็ยังมี คือมันเป็นความชอบรสนิยมเกิดใหม่เราอาจจะเข้าใจว่าเขาอาจจะชอบเพลงนั้นเพลงนี้แต่ความจริงมันก็มีอยู่บางกลุ่มเฉพาะในช่วงหลังถ้าเราจะเคยเห็นเช่น อันซุ่มเกิดมาหรือมาเขี่ยวหมากของโลกมันเปิดกว้างแล้วกลุ่มหมอลำกลอนผมก็อาจจะมีอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขึ้นมาสนใจ
ค่ะ
นะครับ ในทัศนะผมเนาะว่าการที่จะสืบสานหมอลำหนึ่งก็คือผมอยากให้ดำเนินการที่เป็นหลักของความเป็นหมอลำกลอน
ถ้าเราจะบริหารหมอลำกลอนเนี่ยอันดับแรกเลยคือเราต้องอนุรักษ์ไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมคิดว่าต้องอนุรักษ์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากลุ่มที่ยังสนใจกลุ่มที่เป้าหมายของเราหลักเรายังมีอยู่
อืม ค่ะ แปลว่าเราต้องเอาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเราไว้ก่อนอันดับแรก
ครับ แต่คนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่ที่สนใจนะครับผมก็ในทัศนะผมเนาะก็สอดแทรกเรื่องราวในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสื่อในปัจจุบันที่มีความหลากหลายอย่างเช่น เราอาจจะมาพูดถึงซีรีส์เกาหลีด้วย
อ๋อ
อย่างเช่นพระมหาปุโรหิต <laughs> ล่าสุดที่กลายร่างมาเป็น ไอดอลอันนี้เล่าให้ฟังจากโลกสมัยหนึ่งที่เป็นพระเจ้าสำหรับรักษาโลก กลายร่างมาดูในอีกมิติหนึ่งที่เป็นไอดอลศาสนาในยุคสมัยใหม่ก็เลยเป็นศาสนาที่ไม่ได้มีศาสดาหรือคัมภีร์อะไรนั้น
แปลว่าท่านดรกำลังพูดถึงรูปแบบการนำเสนอที่มันเข้าถึงคน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ยกตัวอย่างเรื่องซีรีส์เรื่องของฟุตบอลที่กลุ่มวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของ ฟุตบอลที่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งก็มีความ ชื่นชอบ อะไรเรื่องของความรักเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ ส่วน อื่นๆนะครับสื่อเนาะเรื่องสื่อนี่ตอนนี้ก็มีสื่อหลายช่องทางหลากหลายนะครับ
สื่อในการนำเสนอก็เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็เป็นการตลาดเป็นการส่งเสริมการตลาดในตัวนะคะ
ครับ ครับ คนเข้าใจหมอลำก่อนเนี่ยยัง เมื่อเทียบกับหมอลำใหญ่ๆเวลาพูดถึงหมอลำเราจะนึกถึงปฐมบันเทิงศิลป์ลูกอะไรอย่างนั้น
เรา จะหลับตาลงเราจะเห็นหมอลำเรื่องก่อนค่ะ
หมอลำอย่างนั้นนะครับ
มองหมอลำก่อนล่ะค่ะเราจะเห็นอะไรเป็นอันดับแรก
เป่าแคน
เห็นแคนเนาะสัญลักษณ์
เห็นแคนนะ
คือหมอลำแคนหมอลำกลอนคือหมอลำแคนค่ะ
มีหมอลำมีแคน แต่ถ้าหมอลำแบบที่ผมพูดครั้งแรกเนี่ยมันจะมีอลังการงานสร้างมีชุดเป็นคนหนอกคนนกฉากอย่างนั้น
ฉากมีฉากมีอะไรเยอะแยะ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นหมอลำก่อนเนี่ยมีแคน
ค่ะ
มีแคนหมดเลย
มีค่ะ
มีแคนครับครับ
มีแคนทุกวันนี้ก็มีหมอลำกลอนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มันร่วมสมัยเราต้องหนึ่ง นำการบูรณาการดนตรีสากลดนตรีมามีคีย์บอร์ดมีกลองมีอย่างเข้ามาแต่ก่อนมันสิมีแต่แคนไหมคะท่านดร
ครับมันหลายมิติเนาะอย่างเช่น
ค่ะ
อันนี้ทัศนะเนาะเนื้อหาอย่างเช่นเนื้อหาของการรำก็อาจจะมี
ค่ะค่ะ เนื้อหาการนำเสนอเนื้อหาการรำ
เนื้อหา อาจจะร่วมสมัยอย่างที่ผมได้เล่าว่ามีเรื่องของฟุตบอลเรื่องของซีรีส์เกาหลีมีเรื่องของความรักหรือมีเรื่องอะไรที่ร่วมสมัย
ค่ะ พูดง่ายๆว่าเอาสถานการณ์ปัจจุบันเข้ามาสอดแทรก
ครับ
ประมาณนี้นะคะ
เรื่องของการแต่งกายนี่
การแต่งกาย
เราก็ทำดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
ปรับให้มัน
ก็ปรับให้
ทันสมัยมากขึ้น
ร่วมทันสมัย